ผู้หญิงพอ อายุมากขึ้นทั้งจำนวนแล้วก็ไข่ แล้วก็คุณภาพของไข่เนี่ยลดลงเรารู้กันอยู่แล้วเนาะแต่รู้หรือเปล่าว่า มดลูกเนี่ยก็แก่ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังใครอยากรู้ว่ามดลูกนั้นมันแก่ยังไงตามมาดูเลย
Life by Doctor Pat, leading innovation in fertility excellence.
ครับก็สวัสดีนะครับ ผมหมอพัฒมาวิจินศาสตร์วิจัยเนาะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน มีบุตรยากแล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังว่า นอกจากที่รังไข่เรามันจะ เอ่อเสื่อมไปตามอายุนะทั้งลดทั้งจำนวนทั้งคุณภาพเนาะมดลูกมันก็ไปด้วยนะจ๊ะเออเกิดอะไรขึ้นบ้างมาดูกันเลย อ่ะก่อนอื่นอันนี้ก็เรารู้กันอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าเนี่ยรังไข่เนาะมันก็เอ่อเสื่อมตามอายุก็ทำให้ทั้งทั้งจำนวน แล้วก็คุณภาพของไข่เนี่ยมันลดลงแล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ตัวอ่อนที่มันผิดปกติก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ แต่ว่ามดลูกก็แก่เช่นเดียวกันนะครับ อ่ามีอะไรบ้างที่แก่ก็คืออันแรกก็คือเป็นเรื่องของการทำงานเนาะฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อสภาวะแวดล้อม ในในตัวมดลูกที่มันเซลล์ที่มันจะไปสร้างสเต็มเซลล์ของผนังมดลูกใหม่นะหรือว่าเส้นเลือดมันก็อาจจะมีความ แข็งมากขึ้นทำให้มีความยืดหยุ่นน้อยลงนะก็ทำให้เลือดอาจจะไปเลี้ยงมดลูกได้ไม่ค่อยดีนะครับผนังมดลูกก็มีการตอบสนองต่อฮอร์โมนที่อาจจะ แย่ลงแล้วก็ทำให้ ตัว รับ หรือว่าไอการรับตัวอ่อนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็ตัวกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยที่พออายุมากขึ้นมันก็จะทำให้การบีบ ผลรัดตัวมันก็อาจจะไม่ค่อยดีก็ทำให้มีผลกับการทำงาน ของมดลูกนะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของโครงสร้างเนาะก็คือพอ อายุมากขึ้นเนี่ยตัว ตัวกล้ามเนื้อมดลูกมันก็จะมีพังผืดมีอะไรได้เนาะหรือว่ามีเป็นโรคต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้องอกมดลูกที่มันมาจากกล้ามเนื้อมดลูกหรือเราเรียกว่าไมโอมาหรือไฟบรอยด์นะครับหรือว่าเป็นเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ที่มันแทรกเข้าไปในกล้ามเนื้อมดลูกนะครับหรือว่าบางคนก็พอมันมีเนื้องอกก็อาจจะต้องมีการผ่าตัดที่มดลูกก็ทำให้มันก็จะมีแผลเป็นมีความเปราะบางของตัว ผนังมดลูกที่มันมันทำให้ไม่แข็งแรงที่เกิดจากการผ่าตัด นะฮะ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือ ไอ้ความแก่ของมดลูกเนี่ยมันก็จะหนึ่งคือทำให้ภาวะการเจริญพันธุ์ของเราเนี่ยลดลงนะมีความเสี่ยงในการตั้งครรภ์เพิ่มขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครรภ์เป็นพิษมีการแท้งบุตรมากขึ้นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ความเสื่อมของเซลล์แล้วก็เรื่องของโครงสร้างต่างๆที่มัน มันแย่ลงนะทีนี้ พอมันแย่ลงก็เลยมีคนพูดถึงอย่างอย่าง ตัวอ่อนเนี่ยเราก็ หรือว่าตัวเซลล์ไข่เนี่ยเราก็สามารถที่จะจะเก็บตอนที่อายุยังน้อยๆเนอะแช่แข็งเอาไว้ได้นะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแช่แข็งไข่หรือว่าตัวอ่อนก็ตามนะมดลูกเราแช่แข็งได้ไหม <laughs> เออน่าสนใจตัดเก็บไว้ก่อนแล้วก็พอสมมติจะใช้งานค่อยเอามาแปะคืนอะไรอย่างเงี้ยนะเออเขาก็มีคนพูดถึงเหมือนกันว่า มันมันเป็น concept เฉยๆนะคือไม่ได้หมายไอ้ uterine freezing เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเอามดลูกไปแช่แข็งจริงๆนะคือมันเหมือนเป็นเอ่อ concept ที่ว่าเราจะ delay ความแก่ของมดลูกอะไรยังไงบ้างนะคือเหมือนเราเราก็จะหยุดเวลาหรือว่าชะลอความเสื่อมของมดลูกพวกนี้ลงก็ทำให้ผู้หญิงมีเวลามีมีที่จะพอคิดตัดสินใจนะหาสามีต่อไปอีกสามปีเป็นต้นนะครับทำยังไงก็คือคือปัจจุบันมันก็จะมียา อ่าตัวที่เป็นกลุ่ม จี เอ็น อาร์ เอช antagonist อ่าที่ปกติเรา ฉีดกันไข่ตกในเวลาที่เรากระตุ้นทำเด็กหลอดแก้วเนาะแต่ว่า ปัจจุบันต่างประเทศมันเริ่มมีเป็นยากินแล้วแต่เขาก็บวกมากับตัวฮอร์โมนอ่าก็คือพวกนี้พอถ้าใช้นานๆมันก็อาจจะมีเรื่องของการขาดฮอร์โมนมีกระดูกบางกระดูกพรุนได้เขาก็จะมีการเสริม ตัวเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเข้ามาด้วยนะครับก็อันนี้ก็อาจจะโดยโดยทฤษฎีก็คือมันก็ช่วยมันจริงๆมันมันมันก็ช่วยสำหรับรักษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนื้องอกมดลูกเรื่องของ adenomyosis อะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เขาก็บอกเอ๊ะถ้าเรากินยาวๆไปเลยมันอาจจะป้องกัน โรคพวกนี้ได้ด้วยหรือเปล่ามันก็ทำให้เหมือนอายุการใช้งานของมดลูกมัน ถูกชะลอออกไปได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เขาก็จะมองถึงว่าเอ๊ะ ปัจจุบันเรายังแช่แข็งไข่แช่แข็งตัวอ่อนอะไรเก็บไว้เลยนะสมมติเรายังไม่พร้อมที่จะมีลูกใน เร็ววันนี้อย่างเงี้ยนะฮะก็ มดลูกมันก็ก็สามารถที่จะ ชะลอวัยไปได้ด้วยนะครับก็อาจจะมีทำให้มีโอกาสในการ ใช้งานได้ยืนยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ก็เป็น concept เนาะอันนี้มาเล่าให้ฟังสนุกสนุกนะครับก็พอมีเห็นเห็น paper ที่เขามาลงเนาะวันนี้ก็จบแหละ ถ้าใครก็ใช้ชอบอะไรก็หมอหมอรบกวนฝาก กดไลค์กดติดตามเอ่อกด subscribe อะไรต่างๆเลยนะครับแล้วก็ตอนหน้า มาดูใหม่ว่าหมอจะเอาอะไรมาเล่าให้ฟังวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Life by Doctor Pat. Leading innovation in fertility excellence.